กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองล่าสไตล์สาวลาวพี่น้องมื้อนี้เฮากลับมาอยู่กับสองล่าอีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากลับมาพ้อกันกับน้องล่าคือเก่ามื้อนี้กะฝนฟ้าคะนองคือเก่าที่บ้านน้องล่าพี่น้องเนาะมื้อนี้กะฟ้าฮ้อง ฟ้าเลื่อมมืดครึ้มคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น้องล่าก็สิพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ตำข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนพี่น้องมีทั้งเส้นข้าวปุ้นแล้วก็ ทั้งหมากถั่วแล้วก็มีผักบะกับพร้อมพี่น้องมีผักอ่ากะหล่ำปีเนาะพี่น้องผักสู่ผักกะหล่ำปีถึงหาซื้อได้บ่ง่ายว่าซั่น หาซื้อง่ายที่สุดเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้อง มากิน อ่าตำข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศก็โอ้ยพี่น้องฝนตกอีกแล้วมื้อใดที่น้องหลาเฮ็ดคลิปก็ฝนตกเทื่อนั้นเด้อพี่น้องนี่พี่น้อง ตำข้าวปุ้นของเฮาเด้อแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องฝีมือน้องลาเองตำเองกับมือพี่น้องอ่ารสชาติก็สิรสจัดในจักหน่อยพี่น้องจะมีทั้งส้มทั้งหวานทั้งเค็มเอ้ยนำประมาณนี้หลายๆอย่างพี่น้องอ่ะเฮาสิพาพี่น้อง มากินนำกันเด้อมื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วพี่น้องมาเฮาก็สิลงไม้ลงมือกันเลย กินข้าวปุ้นของน้องลาก็สิบ่ใส่มือเออสิบ่ใส่ไม้ทู่แล้วก็บ่ใส่บ่วงเนาะสิกินกับมืออย่างเดียวเลย ถ้ามาลงไม้ลงมือกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวมากินข้าวปุ้นนำกันเนาะ นี่พี่น้อง ตำข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นนำกันพี่น้องนี่น้องหลาตำข้าวปุ้นกินคนเดียวคือเก่าพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะข้าวปุ้นซื้อมา อืม เราก็จะมีผักกับหลายอย่างพี่น้อง มีทั้งผักอ่ากะหล่ำปีและก็ผักหอมแล้วก็ตำใส่หมักถั่วนำพี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อตำข้าวปุ้นน้องลาวันนี้บรรยากาศกับพร้อมกับฝนตกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย กินแซ่บที่สุดตอนว่าเฮาบ่อันนี้ เฮาบ่กินกับบ่วงแล้วก็ไม้ทูพี่น้องกินกับมือแล้วมันสิแซ่บพี่น้อง มีผักกับมีผักกะหล่ำปีแล้วก็ มีผักหอมแล้วก็มีซอยปีนำเด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้องซอยปีเนาะ อืม มันนี่ก็สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันตำข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้องเอ้ย หยิบเอามือเลยหยิบกินมันจังแซ่บพี่น้อง รสชาติก็ดีหลายพี่น้อง ตามสไตล์ของน้องละเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์ของน้องละกับส่วนหลายก็สิตำข้าวปุ้นอีหยังแหละประมาณนี้นะพี่น้องตำข้าวปุ้นแบบสไตล์น้องละเอง มักกินแบบใดก็ตำแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บ่มากมายหลายมาพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิกินกับมือแหละมันจังสิแซ่บสินัวพี่น้องเพราะมันนัวจากมือเฮาแน่ว่าซั่น <laughs> อืม เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย อืม เพื่อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ ฝนกระตก ฟ้าก็ฮ้อง อืม เผ็ดอีหลี อืม อืม เผ็ดแห้งพี่น้องกินแบบบ่ตากบ่ปากบ่ติงเลย เผ็ดขนาด อืม อืม ว้า อืม เผ็ดหลาย น้ำตาจนสิไหล อืม สุดยอดหลายพี่น้องมื้อนี้น้องหลาตำข้าวปุ้นความแซ่บความนัวความอร่อยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง สูตรน้องหลาก็สิบ่ใส่หลายมากมายพี่น้องเอ้ย แค่ตำมักเผ็ดใส่ผงชูรสแล้วก็อย่างที่สุดก็ ต้องใส่มะนาวกับน้ำปลาแดกนะทุกคน ตำมะคุงหรือว่าตำข้าวปุ้นอย่าลืมน้ำปลาแดกเด็ดขาดพี่น้อง ถ้าลืมน้ำปลาแดกโอ้ยมันก็สิบ่แซ่บบ่นัวแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายเผ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ได้น้ำตา สิไหลแหละกินหลายพี่น้องกินหลายกับเผ็ดหลายใส่หลายกับเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าโอเคกันเลยพี่น้องมื้อนี้กะ คลิปมื้อนี้น้องหลาก็สิมาเฮ็ดเกี่ยวกับตำ ข้าวปุ้นเนาะกินข้าวปุ้นกันมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวปุ้นเบิดถ้วยหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหสุดยอดหลายสุดบอกเลยว่า รสชาติของมันกัน แซ่บแห้งพี่น้องสุดยอดหลายเลยรสชาติของมันก็จะมีทั้งเผ็ดทั้งนัว ทั้งส้มทั้งหวานโอ้ยเข้ากันปานหยังเลยพี่น้องเลย ฝีมือน้องหลานนี่เฮ็ดหยังก็บ่ผ่านแน่นอนพี่น้องรับรองว่าต้องแซ่บต้องนัวแน่นอนเลยพี่น้องซึ่งน้องหลานก็กินเองแซ่บเองพี่น้องนักเลงพอว่าซ่านอ้าวมื้อนี้น้องหลานก็ สิขอโตไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้น้องหลาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ใครที่มาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาโดยการกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหลาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปในต่อๆไปแต่ว่ามื้อนี้น้องหลาก็สิขอโตไปก่อนเดี๋ยวเฮาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย